ครับคุยกันก่อนซื้อนะครับ iPad mini นะครับก็มีน้องๆนะครับหรือว่าท่านผู้ชมนะครับสอบถามมาว่าจะซื้อ iPad mini 5 เลย หรือจะรอ iPad mini 6 นะครับก็ข่าวหลายช่องบอกว่าจะมาวันที่ 16 นะครับมีนาคมนี้นะครับก็รอดูกันว่าจะมาจริงไหมนะครับแต่ในส่วนของสเปคนะครับที่น่าสนใจนี่เดี๋ยว วันนี้จะมาพูดให้ฟังนะครับว่าจะเอา iPad mini 5 หรือจะรอ iPad mini 6 ครับเดี๋ยวมาฟังกันครับครับในส่วนของสเปคนะครับก็ได้รวบรวมข่าวมาทุกๆช่องนะครับที่เป็นข้อมูลที่ตรงกันนะครับในส่วนใหญ่นะครับครับในส่วนของสเปคนะครับหน้าจอนะครับ iPad mini 5 อยู่ที่ 7.9 นิ้วนะครับ mini 6 อยู่ที่ 8.5 นิ้วนะครับใช้ Liquid Retina ความสว่างอยู่ที่ 500 nit CPU mini 5 A12 Bionic mini 6 A14 Bionic ครับเหมือนกับ iPad Air 4 เครื่องนะครับสามารถดูหนังฟังเพลงผ่าน Wi-Fi ได้ 10 ชั่วโมง ผ่าน cellular ได้ 9 ชั่วโมง Apple Pencil mini 5 ใช้รุ่น 1 นะครับ แต่ mini 6 ใช้รุ่น 2 นะครับ อาจมีข่าวหลุดมาว่าจะมี Apple Pencil 3 นะครับ หรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่เป็นแบบฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับครับในส่วนของช่องต่อนะครับ mini 5 เป็น Lightning นะครับ mini 6 เป็น USB Type C นะครับเหมือนกับ iPad Air 4 นะครับครับในส่วนของปุ่ม Touch ID นะครับก็ mini 5 อยู่ตรงกลางนะครับระหว่างเครื่องนะครับส่วน mini 6 นะครับจะเหมือน iPad Air 4 ก็คือ touch ด้านบนของปุ่มเปิดนะครับครับในส่วนของกล้องนะครับกล้องหน้าอยู่ที่ 7 ล้านพิกเซลนะครับถ่ายวิดีโอแบบ HD 1080p นะครับทั้ง 2 แบบนะครับและในส่วนของกล้องหลังนะครับ mini 5 อยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ 2.4 ในส่วนของ mini 6 นะครับคาดการณ์ว่านะจะเหมือน Air 4 ก็คือ 12 ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ 1.8 นะครับมีระบบกันสั่นมี auto focus แบบพิกเซลวิดีโอนะครับคาดการณ์ว่าจะเป็นแบบ 4K สูงสุด 60 frame rate นะครับซูมได้ 3 เท่า และเปลี่ยนในส่วนของลำโพงนะครับเป็นแบบคู่นะครับเหมือน iPad Air 4 เลยนะครับตัวนี้ครับในส่วนสุดท้ายนะครับราคานะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็หลายๆ ช่องคาดการณ์ว่านะครับจะเพิ่มอยู่ที่ 2-3,000 บาทนะครับก็คือรุ่น Wi-Fi 4G นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 64 จิกนะครับ 15,900 256 นะครับอยู่ที่ 29,000 นะครับในส่วนของ Wi-Fi บวก cellular 64 จิกนะครับอยู่ที่ 24,000 นะครับแล้วก็ 256 อยู่ที่ 25,400 ตัวนี้เป็นราคาที่คาดเดานะครับก็รวบรวมข้อมูลในแต่ละช่องมาก็ประมาณนี้นะครับครับในส่วนความคิดเห็นส่วนตัวอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือว่าอยากให้มีเป็นแบบ 5G นะครับเพราะว่าก็ถ้าไม่มีแบบ 5G ก็จะคล้ายๆกับเป็นตัว iPad Air 4 ย่อส่วนเลยนะครับตัวนี้นะครับก็หวังว่าสเปคนะครับหลายๆช่องที่คาดการณ์กันไว้นะครับแล้วก็ข่าวที่ปล่อยออกมาว่าจะมาวันที่ 16 มีนานะครับก็หวังว่าให้มาจริงๆนะครับเพราะว่ารอกันนานมากเลยนะครับเพราะว่าทุกคนอยากได้ iPad mini กันแล้วนะครับ ก็บางคนนะครับไปซื้อ iPad mini 5 มาแล้วนะครับ แต่บางคนก็รอนะครับฟังข่าวนะครับ ในส่วนของช่องก็ฝากติดตามนะครับ เพราะว่าข่าวอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็ใกล้ถึงเวลาที่จะออกมาแล้วไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ แต่ข่าวนะครับก็แจ้งกันมานะครับ ทั้งไทยและต่างประเทศก็อยู่ที่ 70-80%แล้วนะครับ ในส่วนของการเปิดตัวนะครับ iPad mini iPad Pro นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็คาดการณ์ว่าน่าจะเปิดจริงๆนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ